ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์รุ่น 1,000 วัตต์ เป็นของลูกค้าเก่าท่านหนึ่ง เคยส่งมาซ่อมนะเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อปี 2022 อันนี้ลูกค้าก็ดัดแปลงมาเนาะ ผ่า ตัว body เพื่อติดตั้งพัดลม ติด sink ระบายความร้อน ไว้แบบนี้เลยนะ ครับจริงๆมันก็ช่วยได้การติด sink แบบนี้มันก็ช่วยในการระบายความร้อนได้แต่ว่า พูดถึงความจำเป็นเราไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ พัดลมจริงๆพัดลมในตัวเครื่องมันนะฮะ2ตัวเนี่ยมันก็เพียงพอนะ พัดลมในตัวเครื่อง2ตัวก็เพียงพอนะครับบวกกับเราใช้พัดลมเป่าเสริมด้านนอกอีกสักตัวหนึ่งก็พอนะฮะ ดัดแปลงขนาดนี้เกินความจำเป็น แล้วก็ ยากต่อการ service ด้วยนะครับเวลาจะซ่อมเดี๋ยวเราต้องแกะ sink ตัวนี้ออกถึงจะเปิดฝาครอบออกมาได้ไม่งั้น ถ้าไม่แกะ sink อันนี้ออกจะเปิดฝาครอบของตัวเครื่องไม่ได้นะครับ เครื่องนี้มีอาการ error ไม่ run นะฮะก็เดี๋ยวแกะตรวจเช็คดูนะครับ ครับตรวจเช็คแล้วก็พบ MOSFET ช็อตนะครับ อันนี้ตัดขาออกไปแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องถอดบอร์ดออกมานะครับ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะ นี่นะครับ นี่ MOSFET ตัวที่ช็อตนะฮะ ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองวัดสัญญาณที่ MOSFET ดูว่าปกติหรือเปล่า เปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อย แล้วก็วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัว ครับสัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ 50 เฮิรตซ์ปกติทั้ง4ตัวแล้ว เดี๋ยวจะทดสอบ run เบื้องต้นนะครับ ที่แรงดัน 42 โวลต์กระแส 3 แอมป์ ถ้ากริดไฮอินเวอร์เตอร์ ทำงานปกตินะครับจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์ตอนนี้เริ่ม run แล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ 103 วัตต์นะครับ 108 วัตต์สูงสุดนะครับแสดงว่าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆ ที่กระแส 18 แอมป์ แรงดัน 42 โวลต์เหมือนเดิม ถ้าตัว Grid Tie run ได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟได้ อยู่ที่ราวๆ600 วัตต์นะครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุด590 กว่าวัตต์นะเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึง เพราะว่าตัวเครื่องมันเข้าสู่สถานะแรงดัน VMP แล้ว เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งวัตต์พีคสูงสุด589อันนี้ตัดเข้าสู่แรงดัน VMP นะ ก็จะได้อยู่ราวๆ500 กว่าวัตต์นะครับ แต่ว่าพีคสูงสุดปกติ จะได้อยู่ราวๆ600นะเครื่องนี้ได้อยู่ราวๆ590 กว่า589แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในช่วงปกตินะ แต่ลองดูอีกทีหนึ่งบางทีตัวมิเตอร์มันขึ้นไปจับไม่ทัน นะครับ603 วัตต์โอเคนะครับอยู่ในช่วง600 วัตต์ถือว่าปกติแล้ว พัดลมนะฮะพัดลมในตัวเครื่องของลูกค้าทั้ง2ตัวเนี่ยนะครับไม่ทำงานเลยนะฝืดทั้ง2ตัวเลย ตอนนี้ผมได้แก้ไขหยอดน้ำมันให้แล้วทั้ง2ตัวเดี๋ยวจะเทสพัดลมดูว่า มันทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ คือพัดลมในตัวเครื่องเนี่ยสำคัญที่สุดนะ ถ้ามันไม่หมุนเนี่ยนะฮะมันจะมีความร้อนสะสมภายในก็คือพวกหม้อแปลงพวกขดลวดต่างๆพวกนี้มันจะมีความร้อนนะ คือมันก็อาศัยพัดลมในตัวเครื่องเนี่ยในการระบายความร้อนถ้าพัดลมไม่หมุน นะครับโอกาสพังก็มีสูงนะฮะ อันนี้พัดลม ในตัวเครื่อง ทำงานปกติทั้ง2ตัวแล้วนะครับในตอนแรกเนี่ยมันฝืดทั้ง2ตัวเลย ฝืดมากไม่หมุนแน่นอนนะ แต่ผมจัดการ แกะออกมาแก้ไขหยอดน้ำมันตรงแกนมัน เรียบร้อยนะครับก็คงจะใช้ได้อีกสักพักหนึ่ง ซึ่งลูกค้าต้องหมั่นตรวจเช็คดูด้วยนะไอ้พัดลมในตัวเครื่องเนี่ย นะครับถ้ามันไม่หมุนต้องเปลี่ยนนะครับ หรือออกแกะออกมาแก้ไขนะอย่าปล่อยทิ้งไว้โอกาสที่เครื่องจะพังมีสูงนะฮะเพราะว่ามันระบายความร้อนไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะติดซิงค์พวกนี้นะครับ ระบายความร้อน ซิงค์ converter ได้แต่ว่าหม้อแปลงพวกนี้มันระบายไม่ได้นะครับซึ่งเวลามันทำงานเนี่ย มันก็จะมีความร้อนเช่นกัน พัดลมในตัวเครื่องมันก็จะดูดอากาศผ่านพวกหม้อแปลงพวกนี้ เพื่อระบายความร้อนด้วยนะฮะเพราะนั้นพัดลมในตัวเครื่องค่อนข้างที่จะสำคัญ ครับก็โอเค กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอาการ error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ตัวเครื่องกลับมา ทำงานได้ปกตินะครับแล้วก็แก้ไขในส่วนของพัดลมระบายความร้อน2ตัว ให้กลับมาทำงานหมุนได้ทำงานได้ปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ต้องจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ